สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer 369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer 369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ทุกคนที่ add ไลน์ ID มาถามค่าครูกันครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศี EP ที่2ครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้ว ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีมิถุนภพเรือนกดุมภะหรือการเงิน โคจรเดินหน้าเข้าสู่ราศีกรกฎในราศีสหชะเนาะ ก็พูดไปถึงตรงนี้นะครับใครที่อยากฟังอยากรู้ว่าโอเคมันจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งใด แต่ว่า ยังโชคดีสำหรับคนพฤษภที่เปลี่ยนแปลงจากเรื่องดีไปสู่เรื่องดีนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะผมจะบอก ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนตนุทับลัคเนี่ย ตั้งแต่นั้นน่ะโชคดีไปตลอด5ปีเลยครับแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะเพราะเราต้องกลับไปดูพื้นดวงของแต่ละคนก่อนพื้นดวงของเราเนี่ยคือกรรมกรรมที่เราทำมาสิ่งที่เราเป็นตัวของเราเองไม่ว่าจะเป็นการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เรากระทำมันอยู่ในดวงหมดเลยครับมันบอกอยู่หมดเลยแล้วก็ สิ่งที่เราทำมาไว้ สิ่งที่เรากำลังจะเป็นทุกอย่างก็อยู่ในดวง มันบ่งบอกถึงอดีตปัจจุบันอนาคตได้ทั้งหมดนะครับแต่อยู่ที่ว่าใครจะตีความได้นะครับทีนี้พอมัน โคจรสู่ตำแหน่งกรกฎเนี่ยจะได้ตำแหน่งที่ดีมากๆคือตำแหน่งอุดและมหาอุดเนาะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับ EP ที่2คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของสาชาอันนี้จะอธิบายนิดนึงแล้วก็โยกกับดาวมฤตยูว่าจะได้ผลอะไรแล้วก็เบียนกับดาวเสาร์ราหูในเรือนกัมมะจะมีผลเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับอะไรบ้างซึ่งอันนี้เป็น EP พิเศษนะครับไม่ใช่รายเดือน ไม่มีดาวรายเดือนปรากฏในนี้เลยดังนั้นไม่ใช่รายเดือน จะมีคลิปนี้1ครั้งต่อเมื่อมีดาวใหญ่1หมายถึงว่า ดาวย้าย1ปีขึ้นไปคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้าย1ครั้งเราถึงสามารถทำคลิปนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าเป็นคลิปพิเศษนานๆครั้งจะมีทีหนึ่งนะครับก็ติดตามกันจะได้รู้ภาพรวมโดยกว้างแต่นี่ไม่ได้หมายถึงระยะยาวมากเพราะดาวตอนนี้กำลังเดินเข้าสู่ราศีกรกฎแค่2เดือนครึ่งส่วนดาวเสาร์ก็ถอยหลังแค่4เดือนครึ่งเท่านั้นแต่เดี๋ยวมันก็จะกลับไปอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวประมาณกลางปีก่อนกลางปีเนี่ยเดี๋ยวจะมีการพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นแบบภาพกว้างโดยรวมแล้วก็ระยะยาวแล้วทีเนี้ยเพราะว่าดาวนิ่งละนะแต่ตอนนี้ยังไม่นิ่งเนาะก็เอาเป็นว่ามันอาจจะระยะเวลาแค่ปั๊บๆก่อนเป็นการชิมลางนะครับเป็นการชิมลางว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาในราศีกรกฎจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันเลยครับ อันดับแรกคนเกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภจุดกำเนิดทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีโคจรจากราศีมิถุนภพเรือนกดุมภะหรือการเงินโคจรเข้าไปในราศีกรกฎวันที่2ตุลาคม2568ในราศีสหชะ ซึ่งได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดคำว่าอุดหรือมหาอุดหมายถึงตำแหน่งสูงสุดของดาวพฤหัสบดีหมายถึงโดดเด่นนะครับดาวพฤหัสบดีเนี้ยมีกำลังสูงสุดในราศีธาตุน้ำราศีธาตุน้ำคือราศีกรกฎ พิจิกมีน ดาวพฤหัสบดีเป็น อุดหรือมหาอุดอยู่ในราศีกรกฎ เป็นมหาจักรในราศีพิจิกและ เป็นเกษตรในราศีมีน ดาวพฤหัสบดีมีตำแหน่งทั้งหมดในราศีธาตุน้ำเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพฤหัสบดีมีกำลังสูงที่ถามว่ามันสูงแล้วมันยังไงเหรอดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้หมายถึงกฎระเบียบนะครับกฎข้อบังคับและกฎหมายด้วยดังนั้นเนี่ยการเรียนรู้ทุกอย่างหมายถึงถ้ามันตกในสาชาคือการเรียนรู้ด้านสังคมจะทำให้เราอะโดดเด่น รู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งหมายความว่าสังคมจะเป็นตัวหล่อหลอมจำไว้นะครับสังคมคือสิ่งที่เรา อยู่ในตรงนั้นคือมันหมายถึงคนหมู่มากสังคมคือคนหนึ่งคนประกอบด้วยคนหนึ่งคนแต่ละคนเนี่ยมารวมตัวกันมันจึงเป็น เขาเรียกพลังที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นประเทศไทยที่กำลัง ไม่เอาดีกว่าอย่าเป็นประเด็นเอาเป็นว่า คนหนึ่งคนแต่ละบ้านก็คือหนึ่งครอบครัวหนึ่งครอบครัวรวมกันเป็นประเทศก็คือประชากรเข้าใจไหมครับประชากรประเทศไทยมี ที่เขาบอกว่ามี70ล้านตอนนี้อาจจะน้อยลงมานิดนึงนะ60กว่าล้านอย่างเงี้ยอย่างประมาณ65ล้านอย่างเงี้ยนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็นั่นแหละก็คือหมายถึงสังคมนะครับ อันนี้หมายถึงสังคมใหญ่มากเลยนะ ปกติสังคมที่เราพูดเนี่ยหมายถึงสังคมใกล้ตัวครับหมายถึงหมู่บ้านนะพูดง่ายๆหมู่บ้าน ละแวกหมู่บ้านละแวกรอบๆบ้านเรานั่นแหละเขาเรียกว่าสังคมแต่สังคมนี้ไม่ได้หมายถึงบ้านอย่างเดียวแต่มันหมายถึงที่ทำงานได้ด้วยนะหมายถึงว่า ออฟฟิศเนี่ยออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศเนี่ยเขาเรียกว่าสังคมด้วยเหมือนกันเข้าใจปะสังคมหมายถึงสิ่งที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งนั้นเป็นประจำเช่นบ้านก็คือละแวกบ้านเราก็คือบ้านติดกันกับเราอยู่ 4-5 หลังแถวเนี้ยรอบตัวเราเนี่ยแหละเนี่ยเขาเรียกว่าสหชาเลยสังคมอีกอย่างหนึ่งคือสังคมทำงานก็คือออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศนี่แหละครับประมาณนั้นเนี่ยก็เรียกว่าสังคมเช่นเดียวกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีไปตกในสังคมแปลว่าเราต้องเรียนรู้คนเพราะว่ามันมาจากเรือนมรณะกับเรือนลาภะแปลว่าดีหนึ่งเสียหนึ่ง อย่างนี้ครับดาวพฤหัสบดีมาเป็นอุดอยู่ในเรือนสังคมเนี่ยมันแปลว่าโดดเด่นท่ามกลางสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงหมายความว่ามรณะเนี่ยมันจะมีด้านดีและด้านเสียนะครับด้านดีเอาด้านดีก่อนจะได้ใจชื้นมรณะสาชาคือการ เขาเรียกว่าเดินทางนะครับจะได้โชคได้ลาภ มรณะเดินทางไกลสาชาทางใกล้ลาภะคือโชคลาภแปลว่าโชคลาภมักจะอยู่ไกลตัวต้องเดินทางไปต้องเดินทางไปเอามันมานะครับมันถึงจะได้โชคได้ลาภโชคลาภมันถึงจะมาโชคลาภมันอยู่ที่ต่างถิ่นไม่ใช่อยู่ที่ถิ่นเดิมแปลว่าคนต่างถิ่นนะครับหรือจะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะ สาชาคือสังคมมรณะคือเดินทางไกลเดินทางไกลไปเจอสังคมใหม่ลาภะคือโชคลาภได้โชคลาภจากสังคมใหม่ๆเข้าใจป่ะครับ คือผมเพิ่งมารู้ไม่นานนี้ว่าโชคลาภเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ความเชื่อนะ ในทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ เขาบอกว่าโชคลาภคือสิ่งที่อยู่ไกลตัวหมายว่าสิ่งที่แบบเราต้องไปค้นหาสิ่งที่เราต้องไปพบเจอสิ่งใหม่ๆแต่คนพฤษภมักเป็นคนสันโดษอยู่แต่บ้านอยู่แต่ครอบครัวไม่ค่อยจะชอบสังคมสักเท่าไหร่การเข้าสังคมใหม่ๆมันคือโอกาสโอกาสคือโชคลาภ หมายถึงว่าเราจะเห็นอะไรช่องทางใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเพราะถ้าเราอยู่ที่เดิมมันก็มีแต่โอกาสเก่าๆที่เราเคยรู้จักหรือสิ่งที่เราทั้งชอบแล้วทั้งได้มันมาแล้วหรือบางทีก็ไม่ชอบก็ไม่เอาไม่สนใจ แต่ว่าโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็นเนี่ยมันอยู่ในถิ่นอื่นเข้าใจหรือยังนั่นก็เดินทางไปสิมันก็จะมีโชคมีลาภคำว่าโชคลาภหมายถึงการเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับเจอคนใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆโอกาสใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆอะไรประมาณนี้ก็เอาเป็นว่าไปในที่ใหม่ๆมันก็จะมีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามาเข้าใจหรือยังครับโชคลาภเนี่ยมักจะได้จากคนกับสังคมนะครับหรือสถานที่ดังนั้นเนี่ยสถานที่ใหม่ๆก็มีโอกาสมีโชคลาภได้เช่นฮวงจุ้ยก็หมายถึงว่าเปลี่ยนฮวงจุ้ยมันก็ต้องเปลี่ยนโอกาสส่วนคนอันนี้สำคัญมากเลยคนเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เราได้โอกาสเพราะเราไม่สามารถหาโอกาสจากตัวเราเองได้แต่เราหาโอกาสจากบุคคลอื่นได้เข้าใจไหมครับเพราะเราก็เป็นของเราแต่เราต้องไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเพื่อให้เกิดโชคลาภนะครับดังนั้นเนี่ยก็เข้าสังคมใหม่ๆก็จะเกิดสิ่งใหม่ๆเห็นไหมครับทีนี้ด้านเสียล่ะมรณะคือความเดือดร้อนเสียหาย โชคลาภคือหมายถึงสิ่งที่เราอยากได้ปรารถนาดังนั้นเราอยากได้มากเข้าไปในสังคม ไปทำตามเขาอะแต่สุดท้ายเสียหายมา ก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นเชื่อคนถูกก็ดีไปเชื่อคนผิดก็โดนหลอกนะครับเหมือนตอนนี้ที่สังคมกำลังมีวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวข้องกับ ผู้วิเศษนั่นแหละตามนั้นแหละที่เราเห็นข่าวอย่าง รายการโหนกระแสใช่ไหมที่ออกเนี่ยนั่นแหละหลายๆคลิปเนี่ยจั่วหัวข้อกันเนี่ยนะครับตามจริงอ่ะ ผมอยากจะบอกพวกคุณว่าตามจริงพวกเขาไม่ได้ผิด ซะ ทั้งหมด แต่คนที่ผิดต้นตอของคนที่ผิด คือคนดูครับถามว่าทำไมไปโยนความผิดให้คนดูคือผมอยากจะบอกงี้คิดดีๆคิดตามให้ทันนะครับพวกคุณอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้นั่น คนมันเห็นช่องทางว่าถ้าทำตรงเนี้ยมันจะรวยทำตรงเนี้ยมันจะได้เงิน ถามว่ามีใครจะไม่ทำครับถูกปะ อย่างเช่น ฉันขาย ช็อกโกแลตดูไบ เนาะมันก็ฮิตมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่หมายถึงว่าสมมติอ่ะช่วงนี้เทรนด์กำลังมาช็อกโกแลตดูไบ แล้วถ้าฉันไปทำขายมันก็คือโอกาสหนึ่งที่เราจะขายได้ถูกป่ะครับอ่ะแล้วใครจะไม่ขายเดี๋ยวเมื่อหรือใครบางคนอาจจะว่าทำไม่เป็น ก็ไปจ้างเขาทำก็ได้อะไรแบบเนี้ยแบบ เพื่อน มีใครที่อยากจะมาเป็นเชฟให้ไหมทำอันเนี้ยขายกันแบบเราลงทุนเขาขายเขาเป็นคนทำแล้วขายอย่างเงี้ยก็ได้แต่หมายความว่าโอเคหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะทำแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้เงิน แต่อันนี้คือสิ่งที่มันปกติถูกป่ะครับ แต่เรื่องของความเชื่อเรื่องหมอดูพวกนี้ครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรที่เกินความคาดฝันคาดหมายที่มันจะรู้ได้เนาะมันก็เลยเป็นดาบสองคมทีนี้พอพวกคุณคือแบบอย่างหลายๆคนไม่ชอบผมเพราะว่าเป็นลักษณะของการที่อธิบายเยอะวุ่นวายยุ่งยากอะไรก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะเข้าการพยากรณ์อย่างเงี้ยหลายคนจะไม่ชอบแต่บางคนก็ชอบหลายคนมาปรึกษาส่วนตัวเนี่ยจะชอบกันแต่คนที่ไม่ชอบก็คือบ่นด่าไปว่าไปนั่นแหละผมก็เลยอยากจะบอกว่า ก็พวกคุณอยากได้อย่างโน้นอยากได้อย่างนี้อยากได้อย่างนั้นเขาก็เลยทำตามที่พวกคุณอยากได้แต่มันมาพร้อมความหลอกลวงเพราะบางทีมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยแต่คุณอย่างสิ่งที่พวกคุณอยากได้มันไม่อยู่ในความเป็นจริงครับผมบอกเลยสิ่งที่หลายคนเรียกร้องมันไม่มีอยู่บนโลกใบนี้มันคือความฝันของคนทุกคนความฝันคือสิ่งไม่เป็นความจริงแต่ความจริงคือสิ่งที่มันทำไม่ได้เข้าใจป่ะครับความจริงคือมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้อะแต่พวกคุณอยากได้อะเขาก็ต้องเอามาให้พวกคุณให้ได้เพื่อเขาจะได้เงินคุณแล้วเขาก็ตอบสนองนีดให้คุณเนี่ยได้สมหวังแต่มันขึ้นอยู่กับคำว่าหลอกลวงดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าไงว่าความผิดมันผิดทั้งคู่นั่นแหละผิดทั้งคนอยากดูกับไอ้คนดูนั่นแหละผิดทั้งคู่แต่คนที่ผิดที่สุดคือคนดูครับเพราะคุณอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้นั่นที่เกินความจริงดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้ความเป็นจริงเขาก็ต้องอยู่ในความเป็นจริงเหมือนผมอะอยู่ในความเป็นจริงพูดกับความจริงมันไม่ดีก็บอกไม่ดีไม่อวยอวยทำไมอวยคือการหลอกลวงผมพูดเสมอว่าผมไม่หลอกลวงใครไม่ชอบหลอกลวงเพราะตัวเราถูกหลอกลวงเราก็ไม่ชอบดังนั้นเราก็จะไม่หลอกลวงใครดังนั้นเนี่ยเราก็จะพูดความจริงว่าอ่ะมันไม่ดีอย่างนี้มันดีอย่างนี้ก็พูดไปนะครับแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่บนหลัก การทายของโหราศาสตร์ที่บางทีอาจจะดูเหมือนอย่างเช่นอาจจะได้จับเงินล้านอย่างเงี้ยบางทีอาจแต่ถามหน่อยว่าบางคนอาจจะคาดหวังว่าฉันจะได้จับอันนี้ก็คือความคาดหวังของคนอีกแล้วแต่หลายคนอาจจะอธิบายไม่ถูกผมอยากจะบอกว่า คนดูก็ต้องมีวิจารณญาณของตัวเองด้วยนะเขาว่าจับเงินล้านตัวเองทำงานอะไรจะได้จับเงินล้านต้องคิดก่อนไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าจับเงินล้านแล้วก็เชื่อเป็นตุเป็นตะอย่างเงี้ยคือ มันต้อง make sense นิดนึงถามว่ามันเป็นการตลาดไหมมันเป็นแค่คำพูดที่ดูสวยหรูแต่ไม่ใช่การตลาดเราไม่เคยคิดว่ามันจะ เรียกยอดดูมาดูอย่างเงี้ยไม่ใช่ถ้าทำนะทำไปนานแล้วแต่นี่ไม่ทำแต่ผมแค่พูดคำว่าจับเงินล้านหมายความว่ามันต้องมีคนจับได้แต่มันอาจจะไม่ใช่เราผมก็จะพูดเสมอบางทีมันอาจจะไม่มีเวลาพอที่จะพูดแต่หมายความว่าบางครั้งผมจะชอบ พูดสอยห้อยตามมาว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันมีอายุเพศแล้วก็ดวงดาวในพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ย มันต่างกันนะครับมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้เหมือนกันหมดเพราะนี่คือภาพรวมไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะพูดไม่ได้หรอกว่ามันจะต้องจับเงินล้านมันจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้บางทีอ่ะมันอาจจะเป็นคำที่ดูโอเวอร์แต่ว่าให้คนคิดนิดนึงคือถ้าเป็นผมผมคิดแล้วนะ เราทำงานแค่นี้จะได้เงินล้านไม่มีทางอ่ะผมก็ไม่เชื่อหรอกต่อให้เขาพูดยังไงผมก็ไม่เชื่อนี่ไงคือคนมีวิจารณญาณแต่บางคนไม่มีวิจารณญาณครับดังนั้นเนี่ยก็จะหลงตกเป็นเหยื่อคนง่ายก็แบบนั้นน่ะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยบางทีเขาอาจจะอย่างผมอ่ะถ้าพูดเขาว่าจับเงินล้านเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าจะหลอกลวงใครว่าได้เงินล้านแต่ผมแค่พูดว่าเหมือนที่เขาพูดกันประมาณนั้นนะครับก็เลยเหมือนกับว่าแต่ว่าถามว่ามันจะได้จับไหมมันต้องมีครับไอ้เสาราหูเนี่ย พระเคราะห์คู่ เขาเรียกอะไร สินทรัพย์อะแล้วจะไม่ได้เงินล้านได้ยังไงไม่ได้เงิน10ล้านได้ยังไงบางคนขายบ้านก็10ล้านแล้วอะถ้าขายได้มันก็ได้10ล้านแล้วถามว่ามันไม่ตรงตรงไหนถูกปะแต่มันอาจจะไม่ใช่เราไงเพราะเราไม่ได้ขายบ้านอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า มันเป็นการพยากรณ์ที่ไม่อาจจะไม่ใช่ตัวเราแต่มันมีคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยต้องได้แน่นอนมันมีคนที่ต้องได้แต่เขาอาจจะไม่เปิดเผยตัวเขาอาจจะไม่มาดูช่องเราเข้าใจปะครับแต่เขาเกิดราศีพฤษภเราทายคนส่วนใหญ่ของคนพฤษภทั้งหมดเข้าใจปะครับ อันนี้ก็ต้องมีวิจารณญาณในการฟังนิดนึงนะครับ โอเค อย่าคิดเองเออเองบางคนอย่าคิดเองเออเองเป็นตุเป็นตะไม่ได้ด่าใครนะแต่หมายถึงมีคนคิดแบบนี้ดังนั้นเนี่ย เลิกคิดเองครับ ฟังหูไว้หูใช้การวิจารณญาณดีๆในการรับฟังนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันคือความเชื่อมันคือสิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นจริงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับโหราศาสตร์ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องตรงเป๊ะแม่นแม่นแม่นคือทุกคนก็คาดหวังกันไปเองว่ามันต้องแม่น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 แต่ผมอยากจะบอกว่ามันมีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างผมก็พูดอยู่เสมอแต่ว่าคำพูดเนี้ยเป็นดาบสองคมที่มาทิ่มตัวผมเองเพราะอะไรไหมถ้าบอกว่าแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนี่ไม่ดูละอาจารย์นี้ไม่แม่นคนอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นดาบสองคมทั้งหมดไม่พูดก็ขายไม่ได้พอพูดก็ดูเหมือนจะโอเวอร์เกินจริงดูเหมือนจะแบบโฆษณาชวนเชื่อให้คนเชื่ออย่างเงี้ยคืออะไรก็ไม่รู้อะผมไม่คือปวดหัวแล้วไอ้พวกรัฐที่จะจับจะอะไรเนี่ยก็งงนะคือไม่ ไม่ออกคือเวลามีกฎคนนี้ทำผิดอย่างนู้นอย่างนี้แต่ไม่เคยบอกเลยว่าทำแบบไหนผิดบ้างไม่เคยบอกไม่เคยแจ้งแต่ให้เราเรียนรู้กันเองประชาชนต้องตื่นรู้กันเองต้องศึกษากันเองบางทีมันก็ศึกษาแหละดูไหมรู้แต่บางทีมันดูไม่หมดเพราะว่ากฎหมายมีเยอะมากถูกไหมครับบางทีมันก็ไม่ครอบคลุมอ่ะเราก็กลายเป็นว่าคนซวยตลอดนะเนาะก็อยู่ที่ประชาชนนั่นแหละครับ ก็หนักใจนะ คือประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาทำแบบนี้กันหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับคือแบบเหมือนกับ ใส่หมวกกันน็อก คนไม่สวมหมวกกันน็อก จับ ปรับใบขับขี่จับใบขับขี่มาแล้วก็ปรับเงินใช่ไหมครับอะไรแบบเนี้ยแล้วทำไมไม่คือได้แค่รณรงค์แต่ไม่บอก เขาได้อะไรแบบไม่เป็นกฎหมายจริงๆจังๆอ่ะกฎหมายที่คนอื่นเนี่ยเขาแรงมากๆเลยถ้าคุณไม่ออกกฎหมายแรงๆเนี่ยมีใครไหมจะทำก็ทำบ้างนะเห็นไม่เห็นก็แล้วไปไงก็ทำต่อก็แค่นั้นน่ะก็ละหลวมกันอย่างเงี้ย แล้วความผิดก็มาอยู่ที่ประชาชนไงนั่นแหละก็เพราะคุณไม่เคร่งครัดไม่กฎหมายอะไรแบบนี้ไอ้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่หมายถึงจากที่เห็นน่ะมันก็เป็นแบบเนี้ยคือพวกคุณเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังอ่ะดังนั้นเนี่ยเอาจริงเอาจังสิให้มันแบบว่าเข้มงวดกันไปเลยมันจะได้จบมันจะได้ไม่ต้องแบบมีปัญหาเนาะไม่งั้นมันก็ปัญหาก็เรื้อรังอยู่แบบนี้ ก็เนาะไม่รู้จะเอายังไงเอาเป็นว่าตัวใครตัวมันแล้วกันเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะเราเสียงเดียวเนาะก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เนาะ อ่ะทีนี้ คือวิจารณญาณช่วยเราได้ความรู้ช่วยเราได้นะครับเรียนรู้ทุกอย่างพยายามศึกษาทุกอย่างแล้วทำให้ถูกตามกฎหมายแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ศีลธรรมอ่ะพยายามอยู่ในศีลธรรมเนาะถ้ามันออกไปบ้างก็พยายามตบตบเข้ามาคนเรามันต้องเผลอไผลไปบ้างแหละนะครับก็ต้องพยายามตบตบเข้ามาพยายามอย่าละทิ้งความเป็นตัวตนเนาะอ่ะทีนี้ดาวมฤตยูโยกกับดาวพฤหัสบดีในเรือนสาชาก็หมายถึงสังคมจะเปลี่ยนแปลงตัวตนเราได้หมายถึงมีอิทธิพลครอบงำชีวิตเรานะทำให้เราคิดตามเนาะทีนี้เสาราหูมันเบียดกับดาวมฤตยูก็มันจะมีการกดดันวิธีการแก้คือเดินทางครับมันจะลดความแรงกดดันได้เพราะไปเจอสิ่งใหม่ๆส่วนราหูเนี่ย เขาเรียกว่าเบียนกับดาวมฤตยูคือการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานก็แปลว่าไปต่างถิ่นมันจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างแล้วทำให้เราอะกลับมาทำงานในรูปแบบใหม่ในการเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับประมาณนี้ยังไงก็เอาเป็นว่าเดินทางมันจะเป็นตัวเปลี่ยนแปลงในหลายๆสิ่งอย่างน้อยเปลี่ยนที่ความคิดก่อนแล้วเดี๋ยวการกระทำมันจะเปลี่ยนไปเองตามนะครับยังไงก็เรียนรู้ให้มากเข้าสังคมให้มากโอกาสใหม่ๆอยู่ที่สังคมแล้ว นำ <coughs> ขอไปครับนำโอกาสนั้นมาเปลี่ยนแปลงตัวตนแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ